สนับสนุนโดย ยาจุกันยุงตราห่านฟ้า ห่านดินกินหญ้า ห่านฟ้ากินยุง ถือว่าเป็นอีกหนึ่งศิลปินที่ช่วงนี้ปล่อยเพลงออกมาค่อนข้างถี่มากๆค่ะ ทั้งแบบเดี่ยวแบบ featuring สำหรับหนุ่มเบนซ์เมืองเลย ว่าแต่มีเพลงอะไรบ้างไปฟังกันเลยค่ะ
ช่วงนี้นะครับทำไมถึงปล่อยเพลงเยอะนะครับแล้วก็ปล่อยเพลงถี่มากนะครับก็เป็นโปรเจกต์ที่ภูไทกับจ้วดจ้าดนะครับผมก็ทำโปรเจกต์ร่วมกันนะครับระหว่าง อาจารย์จินนี่นะครับกับ อาจารย์ไพบูลย์นะครับผมก็เป็นโปรเจกต์ที่เบนซ์เมืองเลยร้องกับน้องกระต่าย พรรณนิภานะครับผมก็จะเป็นเพลงคือเก่า นะครับของเบนซ์เมืองเลยนะครับก็เป็น ผลงานเพลงช้าๆนะครับผมแนวอกหักนะครับผมแนวคิดถึงแฟนเก่านะครับแล้วก็อีกหนึ่งผลงานเพลงครับความทรงจำนะครับก็เป็นผลงานเพลงออกแนวสตริงนิดนึงนิดๆนะครับผมเป็นเพลงออก ร็อกนะครับผมแต่ร็อกอีสานนะครับก็เป็นเพลงที่เบนซ์เมืองเลยกับน้องกระต่าย พรรณนิภาก็ร้องร่วมกันอย่างเช่นเคยนะครับแล้วก็อีกหนึ่งผลงานเพลงสนุกๆครับ ที่ร้องกับน้องเนม สรุพงศ์นะครับก็เป็นเพลงเร็วนะฮะ ชื่อผลงานเพลงว่าเอาเหลามาเพี้ยนนะครับผมเพลงนี้ก็ได้อาจารย์ไพบูลย์นะครับ ซึ่งเป็น เจ้าของค่ายจ้วดจ้าดนะครับเป็นคนเขียน เนื้อร้องแล้วก็ทำนองนะครับผมก็เพลงนี้ก็เล่าถึง เพื่อนอกหักนะฮะแล้วก็เพื่อนก็ไปปลอบนะครับก็เอาลองเอาเหล้าอะไรมา กินกันอะไรพวกนี้แหละครับประมาณเพลงสนุกๆครับผมทุกเพลงนะครับที่ร้องกับ กระต่ายหรือว่าร้องกับเนมก็เป็นโปรเจกต์พิเศษนะครับระหว่างภูไท เรคคอร์ดกับ จ้วดจ้าด สตูดิโอนะครับก็ยังมีเพลงอีกเยอะแยะมากมายครับที่จะปล่อยนะฮะก็เร็วๆนี้ก็จะได้ฟังอีกนะครับ ปีนี้อาจจะปล่อยถี่มากครับเพลงก็จะปล่อยเยอะมากนะครับกลัวคนฟังเลือกฟังไม่ถูกไหมก็ผมว่า อาจจะ มีคนฟัง แบบ ชอบคนคนนึงก็อาจจะชอบเพลงนี้อีกคนนึงอาจจะชอบเพลงนี้นะฮะซึ่งมันอาจจะ ชอบต่างกันชอบเพลงต่างกันนะครับคนชอบเพลงเร็วบ้างเพลงช้าบ้างอะไรเงี้ยก็ไม่น่าจะ มีปัญหาในการเรื่องที่ คนฟังจะ สับสนหรือว่า จะฟังเพลง ไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยครับก็ผมว่าอาจจะ ฟังได้หมดนะฮะฟังได้ทุกเพลงอะไรเงี้ยครับ ฝากงานเพลงนะครับผม ของเบนซ์เมืองเลยนะครับผลงานเพลงหลายๆผลงานเพลงครับไม่ว่าจะเป็นเพลง คือเก่านะครับผมโคตรเจ็บเลยนะครับบ่มีมือลืมนะครับผม ความทรงจำแล้วก็ เอาเหล่ามาเพี้ยนนะครับผมก็ฝาก FC ครับฝากแฟนๆเพลงนะครับผมทั่วประเทศครับคอยติดตามแล้วก็ให้กำลังใจเบนซ์เมืองเลยต่อไปนะครับ
เอาเป็นว่าชอบแบบไหนก็เลือกฟังได้เลยนะคะ แต่ถ้าจะให้ดีฟังทุกเพลงไปเลยดีกว่า ถือว่าเป็นกำลังใจให้กับศิลปินคนทำเพลงที่เขาตั้งใจผลิตผลงานออกมา เสิร์ฟให้เราได้ฟังกันค่ะ ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่งและ YouTube ข่าวลูกทุ่ง ติดต่อโฆษณาได้ที่บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด นึกถึงลูกทุ่ง นึกถึงช้างไทย